ฮัวหวี่เฮ่าใช้มือลูบหน้าผากของตัวเองลวดลายของดวงอาทิตย์รอบดวงตาแห่งโชคชะตาของเขาส่องแสงออกมาเป็นสายสีทองแดงหลิวแสงนี้ราวกับมาจากอีกโลกหนึ่งมันหายไปทันทีที่พุ่งออกมาจากดวงตาแห่งโชคชะตาของฮัวหวี่เฮ่าเมื่อมันปรากฏขึ้นอีกครั้งก็มาอยู่ตรงหน้าของทรราชเนตรปีศาจแล้วแสงสีเงินเปื้อนเลือดสาดกระเซ็นลงบนพื้นแสงสีทองแดงส่องทะลุผ่านดวงตาของทรราชเนตรปีศาจจนเหลือเพียงเศษซากด้านนอกร่างกายของทรราชเนตรปีศาจสั่นสะท้านอย่างควบคุมไม่ได้แม้ว่าเลือดสีเงินของมันจะหยุดไหลแต่ก็ยังคงไหลออกมาจากบาดแผลบนตัวของทรราชเนตรปีศาจอย่างควบคุมไม่ได้แม้ในขั้นตอนนี้ฮัวหวี่เฮ่าไม่กล้าลดการป้องกันนี่เป็นครั้งแรกที่เขาเผชิญหน้ากับอสูรวิญญาณในรอบแสนปีแสงสว่างส่องจากด้านหลังของเขาและทัตเตอร์วิญญาณก็ขับเคลื่อนเขาไปด้านหน้าในชั่วพริบตาเขาก็เดินทางไปหลายร้อยเมตรและมาถึงเบื้องหน้าของทรราชเนตรปีศาจแววตาที่เย็นชาของเขาเปลี่ยนเป็นอ่อนโยนและตอนนี้เต็มไปด้วยความทรงจำเขากำหมัดขวาที่เอวแสงทั้งหมดในสวรรค์และโลกดูเหมือนจะรวมตัวกันที่กำปั้นของเขาดวงตาของเขารวมถึงดวงตาที่สามของเขาส่องแสงเป็นประกายในขณะนี้คลื่นจิตวิญญาณที่รุนแรงทำให้เกิดรอยแตกบางๆนับไม่ถ้วนปรากฏขึ้นในพื้นที่โดยรอบหมัดแห่งความทรงจำที่มีความรู้สึกของการระลึกถึงพลังอันมหาศาลหมัดของฮัวหวี่เฮ่ากระแทกพื้นที่ว่างเปล่าและลำแสงสีทองขนาดใหญ่ก็พุ่งชนร่างของทรราชเนตรปีศาจรอยแยกมิติจำนวนนับไม่ถ้วนเริ่มมีผลกับร่างกายของมันพวกมันรวมกับจิตวิญญาณและพลังวิญญาณของฮัวหวี่เฮ่าทำให้เกิดการระเบิดอีกครั้งบาดแผลขนาดใหญ่ยาวกว่าหนึ่งเมตรปรากฏขึ้นบนดวงตาของทรราชเนตรปีศาจมันถูกเจาะทะลุโดยตรงบนดวงตาของทรราชเนตรปีศาจ มันถูกเจาะทะลุโดยตรงการปราบปรามทางจิตวิญญาณที่ทรราชเนตรปีศาจปลดปล่อยออกมารอบตัวมันหยุดลงและหนวดทั้งสิบหกของมันก็แข็งค้างกลางอากาศ ฮัวหวี่เฮ่าตัวสั่นแต่เขาก็รีบตั้งหลักอย่างรวดเร็วแสงสีทองพุ่งออกมาจากบาดแผลขนาดใหญ่ในดวงตาของทรราชเนตรปีศาจและตกลงบนมือของเขา มันคือหอกมังกรทองซึ่งเคยเป็นของหวังซิ่วเอ๋อพลังงานชีวิตอันยิ่งใหญ่กำลังพุ่งพ่านไปยังฮัวหวี่เฮ่าผ่านหอกส่วนของหอกที่ดึงออกมาจากทรราชเนตรปีศาจนั้นมีแสงสีเงินสว่างไสวอยู่ภายในขณะที่มันยังคงดึงพลังชีวิตของทรราชเนตรปีศาจออกมาหล่อเลี้ยงเขาใบหน้าขาวซีดของฮัวหวี่เฮ่าค่อยๆกลับมาเป็นปกติแต่เมื่อเขาคิดได้จึงรีบก้าวออกไปเขาใช้มือซ้ายคว้าหอกและสะบัดมือขวากรงเล็บสีทองเข้มของเขาปรากฏขึ้นพร้อมกับกรงเล็บที่ส่องแสงสีเงินออกมามันเป็นร่างผลึกเงินและมีคลื่นวิญญาณหนาแน่นอยู่ภายในกรงเล็บยาวทองดำของฮัวหวี่เฮ่านั้นแหลมคมอย่างไม่น่าเชื่อแต่มันก็ไม่สามารถทำลายคริสตัลนี้ได้พลังวิญญาณที่รุนแรงและยิ่งใหญ่นั้นหายไปทันทีเมื่อคริสตัลสีเงินส่องแสงและกระพริบฮัวหวี่เฮ่ายกหอกมังกรทองขึ้นด้วยมือซ้ายและจิ้มไปที่คริสตัลเงินแม้แต่หอกมังกรทองนี้ก็ไม่สามารถทำลายกับมันได้คริสตัลเงินมีบาเรียวิญญาณที่ทรงพลังป้องกันมันอยู่ในกรณีนี้ ดาบผู้พิทักษ์ชีวิตของข้าที่เก่งเรื่องการใช้พลังงานชีวิตอาจจะสามารถทำอะไรกับมันได้เช่นกันแต่ทว่าต้นกำเนิดจิตวิญญาณของมันซ่อนอยู่ภายในมันคิดจริงๆหรือว่าข้าทำอะไรมันไม่ได้ ฮั่วหวีเฮ่าพยายามกำจัดทรราชเนตรปีศาจอย่างโหดเหี้ยมร่างของทรราชเนตรปีศาจถูกสังหารไปแล้วแม้แต่วงแหวนวิญญาณยังไม่ปรากฏก็แปลว่าอสูรวิญญาณนั้นตายแล้วจริงๆอีกอย่างฮั่วหวีเฮ่ายังต้องการวงแหวนวิญญาณวงที่เจ็ดของเขาอีกด้วยคู่ต่อสู้ของเขาคือคนที่ไล่ล่าและโจมตีเขาก่อนดังนั้นเขาจึงไม่รู้สึกว่าการกระทำของตัวเองนั้นไม่เหมาะสมเลยสักนิดเป็นไปได้ว่าไม่มีใครในโลกนี้ที่มีประโยชน์เท่าฮั่วหวีเฮ่าเมื่อต้องจัดการกับวิญญาณมีคาถาที่ไม่อาจยังรู้ได้ดังขึ้นขณะที่เปลวไฟสีขาวสะอาดค่อยๆก่อตัวขึ้นต่อหน้าเขาลูกบอลเพลิงขนาดเล็กนี้แทบไม่มีความอบอุ่นเลยแต่มันก็ค่อยๆกลายเป็นวัตถุคริสตัลสีเงินซึ่งก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้เกรงกลัวฮั่วหวีเฮ่าหรือหอกมังกรทองของเขาเริ่มสั่นไหวอย่างรุนแรงหลังจากเปลวไฟสีขาวนี้ปรากฏขึ้นทรราชเนตรปีศาจสั่นสะท้านและโกรธเคืองเจ้าตายแน่ถ้าเจ้าสังหารข้าพ่อของข้าจะแก้แค้นให้ข้าเขาจะแก้แค้นให้กับข้าถ้าเจ้าปล่อยข้าไปข้ารับประกันได้เลยว่าเจ้าจะปลอดภัยไม่อย่าทำแบบนั้นเด็ดขาดฮั่วหวีเฮ่าดูเหมือนว่าเขาไม่ได้ยินเสียงของมันเลยกรงเล็บสีทองเข้มของเขาจับคริสตัลสีเงินไว้และเปลวไฟสีขาวกลุ่มเล็กๆก็ลอยไปบนคริสตัลเงินเช่นเดียวกับที่ฮั่วหวีเฮ่าพูดผลึกสีขาวเงินแข็งแกร่งมากแต่เมื่อเปลวไฟสีขาวสัมผัสกับมันเสียงร้องอันแหลมคมและโหยหวนก็ดังออกมาผลึกสีเงินที่แข็งแกร่งเริ่มแตกออกมาจากกันเหมือนน้ำแข็งและหิมะละลายและสามารถมองเห็นกระแสอากาศสีเงินออกมาจากภายในอย่างไรก็ตามไม่มีสิ่งใดสามารถหนีจากเปลวไฟสีขาวได้และทุกๆส่วนถูกดูดซับและเผาไหม้เปลวไฟนี้คือเปลวไฟบริสุทธิ์ที่ออกแบบมาเพื่อทำให้วิญญาณบริสุทธิ์เหล่าวิญญาณจะลอยขึ้นไปในอากาศหลังจากที่ตายไปแล้วและหากพวกมันไม่สลายไปเองพวกมันก็จะกลายเป็นวิญญาณอาฆาตเปลวไฟบริสุทธิ์นี้เป็นโอสถที่เหมาะสมที่สุดในการต่อต้านวิญญาณอาฆาตและวิญญาณเช่นนี้ย่อมถูกตอบโต้ด้วยเปลวไฟบริสุทธิ์ไม่ว่าพวกมันจะอยู่ในระดับใดก็ตามฮั่วหวีเฮ่าก็อาจจะเป็นเพียงคนเดียวในทวีปโต้หลัวที่สามารถปลดปล่อยเปลวไฟบริสุทธิ์ได้โดยตรงนอกจากนี้เขายังทำได้เพียงใช้เปลวไฟบริสุทธิ์เป็นช่องทางภายในระยะเวลาสั้นๆหลังจากที่พลังจิตของเขาได้พัฒนาไปสู่โลกแห่งวัตถุแล้วในที่สุดวงแหวนวิญญาณสีแดงก็ถูกปล่อยออกมาหลังจากที่ผลึกสีเงินละลายจนหมดฮั่วหวีเฮ่าก็ตะลึงไปชั่วขณะขณะจ้องมองแสงของวงแหวนวิญญาณวงนี้จากนั้นก็เม้มปากแน่นชายหนุ่มรีบดูดซับวงแหวนวิญญาณวงนี้ทันทีแต่กลับใช้หอกมังกรทองค้นหาซากของทรราชเนตรปีศาจและพบกะโหลกเงินขนาดเล็กที่บอบบางอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกับหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเหมิงและจักรพรรดิแมงป่องหยกน้ำแข็งกล่าวว่าทรราชเนตรปีศาจมักจะผลิตกระดูกหัวกะโหลกออกมาเกือบทุกครั้งเพราะอสูรวิญญาณเพราะอสูรวิญญาณทั้งหมดเป็นเพียงหัวในขณะที่ฮั่วหวีเฮ่ากำลังเตรียมจะเก็บกระดูกกะโหลกนี้กลับไปเพื่อให้เพื่อนร่วมทีมของเขา ดวงตาแห่งโชคชะตาบนหน้าผากของเขาก็สว่างขึ้นลำแสงสีทองอมแดงระเบิดออกมาจากกระดูกก่อนจะตกลงไปบนกระดูกกะโหลกสีเงินกะโหลกเงินถูกห่อหุ้มด้วยสีทองอมชมพูในทันทีก่อนจะพุ่งไปยังดวงตาแห่งโชคชะตาของฮั่วหวี่เฮากะโหลกหดตัวอย่างรวดเร็วขณะลอยตัวอยู่ในอากาศนี่คือฮั่วหวี่เฮารู้สึกถึงความเย็นเยือกระหว่างคิ้วของเขาในขณะที่คลื่นพลังวิญญาณอันทรงพลังและเข้มข้นไหลบ่าท่วมทะเลแห่งจิตวิญญาณของเขาในช่วงเวลาต่อมาคลื่นพลังวิญญาณนี้ถูกหล่อหลอมโดยใช้สิ่งมีชีวิตอื่นที่ครอบงำและเอาแต่ใจมากกว่าแล้วหลังจากนั้นล่ะความรู้สึกมันหยุดลงสีหน้าของฮั่วหวี่เฮาเปลี่ยนเป็นแปลกประหลาดเล็กน้อยความรู้สึกเมื่อครู่ทำให้ชายหนุ่มรู้สึกว่าดวงตาแห่งโชคชะตาของตนได้กลืนกินกะโหลกของทรราชเนตรปีศาจไปแล้วไม่มันไม่ใช่เพราะถูกดวงตาแห่งโชคชะตาของเขากลืนกินมันควรจะถูกกินโดยกะโหลกศีรษะสิงโตทองคำสามตาของหวังซิ่วเอ๋อใช่ไหม ฮั่วหวี่เฮาก็นึกถึงความประทับใจของเขาเมื่อได้พบกับหวังซิ่วเอ๋อครั้งแรกในตอนที่เธอยังเป็นสิงโตทองคำสามตาดูเหมือนว่าเธอจะกินสัตว์วิญญาณอื่นๆเป็นอาหารดังนั้นกระดูกกะโหลกที่มีต้นกำเนิดจากเธอก็กินกระดูกของกะโหลกอื่นๆด้วยเหรอจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากมันกินพวกเขานี่หมายความว่าส่วนหนึ่งของจิตสำนึกของหวังซิ่วเอ๋อยังอยู่เมื่อฮั่วหวี่เฮาตระหนักว่าสติของหวังซิ่วเอ๋อที่ยังคงอยู่หัวใจของเขาก็เริ่มร้อนขึ้นแต่ทว่าเขายังไม่รู้สึกถึงกระดูกกะโหลกศีรษะของตัวเองเลยเสียงของหนอนไหมน้ำแข็งก็ดังในหัวของเขาพวกเราไม่สามารถอยู่ที่นี่นานได้รีบดูดซับวงแหวนวิญญาณและออกไปใช่แล้วเขาอยู่ในส่วนลึกของป่าปีศาจและไม่มีใครอยู่รอบๆเพื่อปกป้องเขาเขาไม่สามารถอยู่ที่นี่ได้นานฮั่วหวี่เฮาพลิกข้อมือขวาของเขาขณะที่เขาคิดจนถึงจุดนี้และเครื่องมือวิญญาณอันละเอียดอ่อนขนาดเล็กก็ปรากฏขึ้นในมือของเขาอุปกรณ์วิญญาณนี้มีสีแดงเลือดและดูเหมือนว่ามันถูกแกะสลักจากร่างคริสตัลพิเศษมีลวดลายที่ซับซ้อนนับไม่ถ้วนฮั่วหวี่เฮากดลงบนพื้นผิวของเครื่องมือวิญญาณฮั่วหวี่เฮาและเครื่องมือวิญญาณทรงกลมทั้งหมดก็สว่างขึ้นพร้อมกับแสงสีแดงวงแล้ววงเล่าที่ขยายออกด้านนอกวงกลมเหล่านี้สัมผัสกับวงแหวนวิญญาณสีแดงเลือดที่ลอยอยู่กลางอากาศอย่างรวดเร็วคลื่นสีแดงเหล่านั้นทำตัวราวกับว่าพวกมันพบเป้าหมายแล้วและพวกมันห่อหุ้มตัวเองรอบๆวงแหวนวิญญาณแต่น่าแปลกที่วงแหวนวิญญาณสีแดงโลหิตนั้นไม่มีรูปร่างและไม่มีสสารแต่จริงๆแล้วมันกลับถูกคลื่นสีแดงดึงดูดลงไปและมันถูกดูดซึมลงไปในเครื่องมือวิญญาณอันละเอียดอ่อนนั้นอย่างรวดเร็วมันมีประโยชน์มากอาจารย์ชวนจือเหวินเป็นอัจฉริยะในหมู่อัจฉริยะอย่างแท้จริงฮั่วหวี่เฮาอุทานด้วยความชื่นชมก่อนจะกระโดดขึ้นไปในอากาศและทะยานออกไปไกลอุปกรณ์วิญญาณที่เขาเพิ่งใช้เรียกว่าวงแหวนวิญญาณมันมีขนาดใหญ่มากและทำจากโลหะที่หายากที่สุดเท่านั้นเชียนจือเหวินสร้างมันให้กับฮั่วหวี่เฮาหลังจากที่นำโลหะหายากทั้งหมดกลับมาจากเมืองอาภาอุปกรณ์วิญญาณชิ้นนี้อยู่ในระดับที่แปดมันสามารถใช้ความผันผวนพิเศษบางอย่างจากโลหะที่เป็นส่วนประกอบภายใต้การนำทางของวงแหวนวิญญาณเพื่อเก็บวงแหวนวิญญาณชั่วคราวมันสามารถเก็บวงแหวนวิญญาณได้สูงสุดเก้าวงในคราวเดียว และวงแหวนวิญญาณเหล่านี้สามารถรักษาและเก็บไว้ได้เป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ อุปกรณ์วิญญาณชิ้นนี้มีราคาแพงเกินไปที่จะผลิตออกมาเป็นจำนวนมาก มันเป็นผลงานวิจัยของชวนจือเหวิน ชวนจือเหวินเคยเป็นหัวหน้าวิจัยของหอหมิงเต๋อ น่าเสียดายที่วัสดุที่ใช้อุปกรณ์วิญญาณชิ้นนี้มีราคาแพงเกินไป การสร้างมันขึ้นมาเป็นเรื่องยากมาก เพราะมันเป็นอุปกรณ์วิญญาณระดับที่แปด มันมีประโยชน์และใช้งานได้จริง แต่ประโยชน์ของมันยังห่างไกลจากราคาแพงในการสร้างอุปกรณ์วิญญาณชิ้นนี้มาก ชวนจือเหวินได้รับการยอมรับในฐานะนักวิจัย แต่ผลิตภัณฑ์การวิจัยของเขาไม่ได้รับการส่งเสริมหรือเป็นที่นิยมในจักรวรรดิสุริยันจันทราพูดตามตรงมันไม่สามารถส่งเสริมได้เลย ในที่สุดฮัวหวี่เฮ่าก็เริ่มผ่อนคลายขณะที่เขาบินออกไป ทันใดนั้นด้านหลังของเขาก็เกิดความรู้สึกอันตรายที่น่ากลัวอย่างสุดพรรณนา เสียงที่ทรงพลังและกล้าหาญเต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยว ดูเหมือนจะดังก้องจากทุกมุมของป่าอสูรปีศาจ ใครกัน ใครสังหารลูกชายของข้า ใครกัน เสียงนี้สะท้อนออกมาผ่านพลังวิญญาณ ทั้งมนุษย์และอสูรวิญญาณต่างก็รู้สึกได้ถึงความคุ้นเคยอย่างชัดเจน พร้อมกับเสียงที่ไร้เทียมทานและน่ากลัว พื้นที่มากกว่าหนึ่งในสามของป่าปีศาจเริ่มบิดเบี้ยว แม้ว่าพืชพันธุ์จะได้รับความเสียหายหรือไม่ได้รับความเสียหายก็ตาม อสูรวิญญาณนับไม่ถ้วนกุมหัวด้วยความเจ็บปวดในขณะนี้ และทรุดตัวลงกับพื้น ร่างของฮัวหวี่เฮ่าช้าลงอย่างเห็นได้ชัด และหัวใจของเขาเต็มไปด้วยความกลัว ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชม เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ